นี่แม่ค้าส้มตำผมขอถ่ายวิดีโอนะได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ไม่ได้ดูหน้านะดูข้างหลังอย่างเดียว
จะถ่ายทำไมอ่ะ
เปล่าในสมัยโควิดนี่อยากลง YouTube หน่อย
บ้าไปแล้วเหรอจะถ่ายรูปกันมั่วๆไม่ได้นะ
เข้าใจขออนุญาตด้วยนะ เออ อ่าในสมัยนี้เศรษฐกิจลำบาก พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขากำลังขายส้มตำ ตอนนี้เขาขายดีนะ ไก่ย่างเนี่ยส่วนมาก็เหลือเยอะผมเอาไปขายทุกวันแต่ตอนนี้หมดเลยเหลือไม้เดียว ไม้ราคาเท่าไรไม้นั่นน่ะ
ร้อยหนึ่ง
โอ้ย ยังไงแพงนัก ไก่แค่นี้ เท่าไร
ห้าสิบบาทมาเร็ว
<laughs> เออแม่ค้าใจดี
ไปเก็บแล้ว
เออ หกสิบตอนนี้ใครขายให้ลูกค้าประจำห้าสิบขอบคุณมาก
ข้าวเหนียวเอาไหม
ฮะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียว
อ่าข้าวเหนียว เอายี่สิบบาทแล้วกัน อืมช่วยกันไปช่วยกันคิดช่วยกันแก่
อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยหรอกนี่เขาเรียกกันนะ
อืมก็เรียกกันนี่คนนี้ก็เรียกพ่อค้าใจดี มีไก่เท่าไหร่เนี่ยขายให้สมพรหมด สวัสดีครับยายบวบหมดยังบวบอ่ะ
ฮะ
บวบอ่ะ
วัวก็กากเขาคายไปแล้วไง
ขายไปแล้วเหรอ
ไปทำราคาแม่ สิบห้าบาทลงไป ว่าเขาขายไปไรก่อน
ไม่เป็นไรผมก็เห็นด้วยว่าของอร่อยนะ
อ่าแล้วโซเจ็บจับข้าว
อ่าแค่นี้แล้วก่อนนะครับ